สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jam Forty-two นะครับ ออกวิ่งงานนะครับวันนี้ ตอนเที่ยงเที่ยง ขอนัดไว้เที่ยงเลย เที่ยงตรงนะครับ ต้นทางจะอยู่ที่กอล์ฟซิตี้นะครับ ข้างๆมอกรุงเทพ ส่วนปลายทางก็พัมอะไรนะครับ ก็อยู่ข้างเหมือนกัน อยู่ฝั่งเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าต้องยูเทิร์นไกลนะครับ ยูเทิร์นมันไม่อยู่พอดี อ่า ของย้ายก็จะเป็นของทั่วไปนะครับ ของทั่วไปเลยภายในหอพัก ไป งั้นเราลุยกันเลยดีกว่าครับ
ออกวิ่งงานกันยาวๆนะครับ วันนี้จะชิลหรือเปล่าไม่รู้ ของก็น่าจะเยอะนะครับ ที่เขาคุยไว้ ดูเหมือนว่าจะเยอะ แต่ก็ต้องรอดู เดี๋ยวกลับรถตรงนี้ก็ถึงแล้วครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ อยู่ใกล้ๆกับซอยคุณพระนี่แหละครับ หน้าโรงพยาบาลพัฒน์ ข้างมอกรุงเทพ ก๊อปซิตี้ ตรงนี้มาบ่อยนะครับ เมื่อก่อน แต่ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรครับ เงียบๆไป เพิ่งจะได้มาอีกรอบ เอ็ม ห้า นะครับ จะหาง่ายๆเลยมันจะแยกสี แล้วก็ป้ายนี้จะชัดเจนเลยหอแถวนี้ เข้าไปประมาณกลางซอย ของมีนิดเดียวนะครับ ขึ้นมาดูแล้วตกใจเลย มีลิฟต์แต่ใช้ลิฟต์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ชั้นสอง ลิฟต์ไม่มี มีตั้งแต่ชั้นหนึ่ง ชั้นสามเป็นต้นไป นี่ครับ ของไม่เยอะเลย เป็นถุงไม่กี่ถุงแล้วก็กล่องแล้วก็กระเป๋าประมาณสองกระเป๋า ของน้อยมากครับ วิ่งกันชิวๆเลยวันนี้ เดี๋ยวรอลูกค้าก่อน ลูกค้าจะนั่งไปด้วยนะครับ ไปครับ ลุยกันเลย ก็ต้องไปยูเทิร์นตรงแถวๆหน้ามอธรรมศาสตร์ แล้วก็มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ ส่วนกลับรถอีกที่ก็คือก่อนถึงฟิวเจอร์นะครับ มันจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางพอดี กึ่งกลางตรงยูเทิร์นนะครับ หอพัมอะไร ไม่พอดีเลย อยู่ระหว่างกลาง กลับรถไกลหน่อยครับวันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราผ่านบ่อยก็เหมือนมันใกล้ๆแหละ น่าจะเป็นตึกใหม่ ไม่ได้มานานนะครับ ตรงนี้เริ่มเสร็จแล้ว ตึกใหม่จริงๆด้วยครับ ก็ถ้าขี่เข้ามาตรงพัมคอนโดก็เข้ามาจนสุด วันนี้ก็มีรถตู้ทึบมาเยอะเหมือนกัน แต่เขาน่าจะมาติดตั้งแอร์หรือว่า ส่งตู้เย็น เกี่ยวกับย้ายห้องเข้านี่ไม่มีครับ มีแต่เรา น่าอยู่มากใหม่ๆเลย ไม่ค่อยมีคนมาอยู่ช่วงนี้ เพราะว่าน่าจะเปิดใหม่ไม่กี่วันมาเนี่ย
หลงเขาต้องมาส่งมานะ
สะดวกสบายครับ ขึ้นสองรอบนะครับ รอบแรกเราก็เดินขึ้นมาถือถุง เป็นถุง กับกระเป๋าลาก ง่ายๆเลยครับ ชิวๆ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปกลับกันเลยดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานต่ออีกอยู่ ก็คือช่วง บ่ายสอง ก็มาแถวๆพัมนี่แหละ ตรงใกล้ๆกันที่เราอยู่เนี่ย ย้ายไปข้างหลัง ไม่น่าจะไกลกัน ส่วนวันที่ยี่สิบเก้าก็ยังมีนะครับ ยี่สิบเก้านี้จะย้ายจากก๊อฟวิวไปที่ดอนเมือง สามสิบยังว่างนะครับ แต่สามสิบเอ็ดนี้เรากลับบ้าน กลับมาพร้อมเริ่มงานก็น่าจะวันที่ วันที่สี่ ติดตามดูกันครับ ก็คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ